สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรามาถึง อี พี ที่สามนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสามแล้วนะ เฮ้ย ใครเลือกไพ่กองนี้บ้างนะคะนะ คอมเมนต์หน่อยค่ะ ใครกำลังรอนะคะ อี พี นี้มานะ อยากรู้ว่า เฮ้ย แฟนของคุณในอนาคตอะค่ะ หัวข้อ pick a card ไพ่กองนี้ที่คุณเลือกนะคะ นะ เขาจะบอกเรื่องราวต่างๆนะคะ อย่างไรบ้าง เรามาฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค นะ พี่ pick a card ค่ะ แฟนของคุณในอนาคตนะคะสำหรับคุณหน้าไพ่ใบนี้ พี่บุ๋มบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย เป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่ยิ้มง่ายนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากนะนะคะ แต่บางทีมันทำให้คุณ บางทีนะทำให้คุณถูกเสีย อ่า ถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆเลยนะ อืม อือฮึ เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก คุณอยากเป็นผู้ให้ โอเค ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นผู้ให้ความรัก เป็นผู้ให้ความใส่ใจกับผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน คุณเป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละ ถูกไหมนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าแฟนในอนาคตของคุณนั้นนะคะ จะมีข้อลักษณะนิสัยละกันนะคะ ในเรื่องของข้อดีค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ข้อดีนะ เฮ้ย ข้อดีเป็นคนที่ทำไม เมื่อคุณเป็นผู้ให้ แล้วทำไมเอ่ย นิสัยของข้อดีของแฟนคุณนะคะ เขาก็มีใจที่แบบมีความผู้ให้ให้กับคุณกลับอะ อืม ต่างฝ่ายเป็นคนที่จิตใจดีกันทั้งคู่เลยนะคะนะ ข้อดีนะคะ เป็นคนที่เราเนี่ยสามารถแบบว่า พึ่งพาเขายามทุกข์ยากได้ เขาคอยดูแลปฏิบัติของเราเหมือนเราเป็นคนไข้ วี ไอ พี อะไรอย่างนี้เลยนะคะนะ เออ เขาดูแลใส่ใจของคุณทุกระเบียบแน่นอนค่ะนะคะ นะ เขาต้องการให้คุณนะคะอยู่ อ่า เขาเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างนะคะ ข้อดีของแฟนคุณนะคะ นะ โอเค เรามาดูข้อเสียกันค่ะ ข้อเสีย คำว่าข้อเสียของเขาอะค่ะ บางทีบางมุมอารมณ์อะเนาะ ก็คือ เอ เวลาทำงานก็โหมดทำงานอะนะคะ ข้อเสียของเขาเวลาที่เขาเป็นเด็ก ที่ต้องการเล่น เอ้ย ทำไมเขามองดูเป็นต้องการแบบว่า บางมุมบางเวลาเนี่ย ข้อเสียของเขา เอ๊ะ กรณีที่เราจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่เขากลับกลายมาทำให้เรารู้สึกตลกผ่อน ขำอะไรอย่างเงี้ย คือหลักๆแล้วอะพี่เห็นว่าอาจจะมีในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารนะคะ คือเนื่องด้วยเนื่องด้วยนะ เออพี่มองเห็นในเรื่องของการที่เป็นบุคคลอย่างเช่นคุณหมออะ เวลาทำงานค่อนข้างซีเรียสจริงจังใส่ใจคนไข้ แต่เวลานอกเวลางานปุ๊บเขามีมุมอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นแมวตัวน้อยที่อ้อนคุณหรือเป็นมุมที่ เป็นคนตลกเฮฮาเลยอะ ซึ่งเขาต้องการผ่อนคลายความเครียดของเขา ซึ่งเราเนี่ยเนี่ยมองว่ามันเป็นข้อเสีย เฮ้ยแต่ตอนนี้ฉันต้องการจริงจังนะ อะไรเงี้ย คืออยู่ในโหมดที่ต้องปรับความเข้าใจกันอะเออ นะคะ ข้อเสียของเขาถามว่ามันก็ไม่เชิงข้อเสียเนาะ บางทีในเรื่องของข้อเสียเนี่ยเขาก็ คือ คนรอบข้างของเขาอะเขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้ พี่เห็นแบบนี้นะ คือเขากำลังใส่ใส่ความหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ แบบให้คุณเปลี่ยนความคิดอะเอ้ยทำให้คนเขาคนนั้นอะที่เขาชอบคุณอะค่ะเป็นแฟนของคุณอะเปลี่ยนความคิดยกล้มเลิกในเรื่องของการที่จะรู้จักคุณมากขึ้น เอ๊มันไม่มันไม่แบบว่าสมฐานะนะหรือมันไม่ไม่ดีเลยเลือกคนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ตัวเขาเองอะ เขาเชื่อการตัดสินใจของเขา ไม่ฟังคนรอบข้างแน่นอนโอเคนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเนาะไม่ใช่ข้อเสียละ <laughs> เออต่อไปค่ะมาดูกันค่ะว่ามีโอกาสเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบหนึ่งหก โหยก็เนื่องจากตามหน้าไพ่ดูดิเห็นไหม เป็นคนที่ทำไม ยอมอ่ะเป็นผู้ให้อ่ะ นะถูกเอารัดเอาเปรียบก็ได้ยังไงก็ได้ นะคะ ถ้าเป็นคนเก่านะ มาง้ออ่ะ คุณก็ใจอ่อนอีกเช่นเคย อืม คุณก็มีใจให้เขาอีกเช่นเคย จริงๆเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายมากเลยอะค่ะ นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย คนเก่ามีโอกาส หวนกลับมาหรือมองกลับกันคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันก็ได้นะ โอเคค่ะ คนเก่ามีโอกาสกลับมานะสูงมากเลยอะนะคะโอเค กลับมาไม่พอนะครั้งนี้อาจจะมีลักษณะของการแบบจริงจังแล้วเป็นคู่ชีวิตจริงๆแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วหรือในกรณีที่แต่งงานกันเลย หรือ อะไรอีกไหมคะ เนี่ยนะคะการกับการมาคืนดีกันอะไรเงี้ยพี่เห็นว่ามีโอกาสมีคนเก่าคนเก่ามานะ อืม ไปต่อค่ะ ราศีค่ะที่เป็นคู่ครองของคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ ราศีเมถุนค่ะ ราศีพฤษภนะ ราศีกุม ราศีพิจิก ราศี อืมที่พี่บอกแล้วมีอะไรบ้างนะคะ อีกรอบไหมนะ นะคะ มี ราศีที่เป็น แฟนของคุณนะคะสำหรับที่เลือกไพ่นะคะกองที่สามนะคะ มีราศีกุม ราศีพิจิก ราศี พฤษภ ราศีเมถุน และก็ราศีมังกรค่ะนะสำหรับคนที่ เลือกไพ่กอง ที่สามนะคะ ต่อไปค่ะมาดูกันว่าลักษณะของเขารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรกัน เออ เฮ้ยถ้าเป็นฝ่ายหญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะ ค่อนอารมณ์เด็กอยู่นะอืม ค่อนข้างที่แบบว่าเป็นแนวเป็นเด็กอะแต่ด้วยความที่เป็นผู้หญิงที่แบบแนวซุกซนอะเด็กน่ารักน่ารักอะไรถ้าเป็นผู้ชายก็จะค่อนข้างที่จะผิวคล้ำหน่อยนะคะนะประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบสมส่วนนะคะแล้วไปแนวสมส่วนค่อนข้างไปทางผอมนิดนึงนะคะนะเออ โอเคอ่ะแล้วก็เป็นคนรักสัตว์กันทั้งคู่ด้วยอือฮึ ก็หมายถึงพี่จะพูดถึงทั้งเป็นกรณีที่ต้องมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือกรณีที่เป็นแฟนเป็นผู้ชายพี่จะบอกทั้งสองอย่างเลยนะคะ รวมถึงค่ะอายุของแฟนของคุณในอนาคต แน่นอนค่ะ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะหรือ คืออายุอายุตรงนี้พี่เห็นว่าอายุของคุณนั้นไม่ได้โฟกัสอะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันก็ได้ นะคะตามหน้าไพ่นะ หน้าที่การงาน โอเคค่ะอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นลักษณะหน่วยงานของรัฐ นะคะ ทหารนะคะหรือลักษณะของคนที่อยู่ในศีลธรรม กฎระเบียบ เป็นคนที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือเป็นคนบุคคลที่ครูอาจารย์ข้าราชการได้หมดเลยนะคะสำหรับ คู่ครองหรือแฟนของคุณในอนาคตที่เลือกไพ่กองที่สามนะจ๊ะเรามาดูกันว่าเฮ้ย เอ่อ ฐานะเขาเป็นยังไง คือฐานะค่อนข้างที่จะ กลางๆไม่ได้รวยมากหรือไม่ได้ที่ แบบหาเช้ากินค่ำในขนาดนั้นอืม นะคะสูสีกับคุณอะประมาณนี้นะคะแต่เขายึดหลักความยุติธรรม นะคะแล้วเขาก็มีต้องเขาก็พยายามที่จะเอ่อแอคทีฟตัวเองด้วยแหละ ให้ มีฐานะที่ดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นะเหมือนกับคุณนะคะนะเอาเป็นว่าต่อไปค่ะเรามาดูหัวข้อนี้กันดีกว่า ว่า ถ้าคุณกับเขาคนนั้นนะคะนะ ได้คบกัน ความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร เฮ้ยในเกณฑ์ที่ดี ต่างฝ่ายต่างช่วยกัน support ช่วยกันทำงาน ช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะ ทุกอย่างมัน happy มากๆเลยนะคะนะ เออ โอ้ ตามมาติดๆเลยค่ะ ทุกอย่าง happy มากเลยอะนะคะ ความรักดี การเงินดีตามลำดับเลยอะอืม แน่นอนคุณเป็นคนให้ เขาก็ให้ตอบแทนกลับ ต่างคนต่างมีการ support ซึ่งกันและกันนะในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการใส่ใจ ในเรื่องของเงินทองนะคะ ดีทุกฝ่ายเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสาม ถามว่าจะเป็น เอ็ม วี พี สำหรับคลิปนี้เลยได้ไหม ก็ได้นะนะคะสำหรับหัวข้อ pick a card ในในในทั้งสี่ part นะคะ เออโอเคสำหรับคนที่กำลังรอดูนะคะ ไพ่กองที่สี่ที่เลือกไพ่ไพ่ใบนี้ อยากรู้ความเป็นไปนะคะของหน้าไพ่หรือเรื่องราวต่างๆที่ไพ่ในกองเนี่ยต้องการสื่ออะไรกับคุณ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่หรือไพ่หมายเลขห้าสิบเจ็ดนะคะ ฝากติดตามเกาะคลิปหน้านะ